ธนาคารกรุงไทยสาขาบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬขอเชิญร่วมงานไปช็อปไปแบงก์กรุงไทยพบกับผลิตภัณฑ์ต่างๆของธนาคารและบริษัทในเครือพิเศษสุดผ่อนชำระสินค้าเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สามสิบหก เดือนอาทิเช่นทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะโน้ตบุ๊กกล้องถ่ายรูปโทรศัพท์มือถือเครื่องปรับอากาศมากมายหลากหลายยี่ห้อ แอล จี Panasonic Sony Samsung Toshiba Hitachi และพิเศษสุดผ่อนชำระรถจักรยานยนต์ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์ฟรีค่าจดทะเบียนค่าพรบค่าต่อภาษีประจำปีนานสูงสุดสี่ปีอย่าลืมพบกันในวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีณธนาคารกรุงไทยสาขาบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬโทร ศูนย์ สี่ สอง สี่ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า หก ถึง ห้า แปด หรือติดต่อได้ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาทั่วประเทศ
เราจะมีแต่รอยยิ้ม จะดูแล และใส่ใจ ใครจะมาจากที่ไหน เรานั้นพร้อมจะมอบให้ ทุกคน สวัสดีบริการ สวัสดีบริการ นี่คืองานของเราชาวกรุงไทย ให้คุณพึง พอใจ ให้ด้วยความจริงใจ ชื่อกรุงไทย มีไว้กลางใจคุณ เราจะนำจะเสนอ ให้คุณนั้นสะดวกสบาย พร้อมสิ่งดีๆอีกมากมาย เรามีให้ มากกว่าใคร นะคุณ สวัสดี บริการ สวัสดี บริการ นี่คืองานของเราชาวกรุงไทย ให้คุณพึง พอใจ ให้ด้วยความจริงใจ ชื่อกรุงไทย มีไว้กลางใจ ใจคุณ เราจะนำจะเสนอ ให้คุณนั้นสะดวกสบาย พร้อมสิ่งดีๆอีกมากมาย เรามีให้ มากกว่าใคร นะคุณ ชื่อกรุงไทย มีไว้กลางใจคุณ ชื่อกรุงไทย มีไว้ กลางใจคุณ
เพียงท่านสมัคร เอส เอ็ม เอส Alert วันนี้ใช้บริการฟรี สาม เดือน เงินเข้าเขาก็บอก เงินออกเราก็รู้ แจ้งเตือนเงินเข้าออกผ่านมือถือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โหลดกันหรือยังคะ เค ที บี Net Bank การเงินออนไลน์ สมัครฟรี โหลดแอปพลิเคชันฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย สบายทุกเรื่อง เพียงแค่มี เค ที บี Net Bank ธุรกรรมผ่านอินเทอร์เน็ตก็สามารถโอนข้ามเขตฟรี สิบ รายการต่อเดือน โอนเงิน จ่ายเงิน อย่าลืมใช้ เค ที บี Net Bank หรือจะทำบัตร เอ ที เอ็ม เปลี่ยนบัตร เอ ที เอ็ม วันนี้มาพร้อมสิทธิประโยชน์ในการดูแลคุ้มครองตัวเองได้ เพราะมีค่ารักษาพยาบาล อุบัติเหตุไม่จำกัดจำนวนครั้ง ครอบคลุม ถึงอุบัติเหตุจากมอเตอร์ไซค์ กรณีรถเสีย มีบริการลากรถให้ฟรี น้ำมันหมดกลางทาง มีเติมให้ฟรี สิบ ลิตร สิทธิประโยชน์อีกมากมาย สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับพนักงานธนาคารกรุงไทย หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 หนึ่ง